ครับ นางฟ้ายังอายมาครับมา ขอบคุณครับ ร้องให้แม่เหรอร้องให้ทุกคน โอ้ยอด กัลยา เจ้าเกิดมาจากไหน จึงผุดผาดบาดใจงามยิ่งกว่านางใดทั่วในแผ่นพื้นโลกา หรือเจ้าหนีเมืองอินไม้ทวินใจดี หลบหลีหนีเทวดาแล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์และนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม งามล้ำเหลือคำจา ปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายุไว้ชายไม้ชม ก็ตูมตึงตึงมันมีไข่กลึงในสองเต้ากลม ยามไว้สะเทือนสถานถึงกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคมสร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่าบุญ ครับ คุณแม่มือเย็นจังเลยเหรอจ๊ะ โอ้ยน้องแดงมาด้วยน้องแดงมาด้วย น้องแดงน้องแดงน้องแดงเลดทอง งามล้ำเหลือคำจา ปากคอคิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตึงพึ่งพายุไว้ชายไม้ชน หัวตูมเต็งตึงเหมือนมีไข่กลึงในสองเต้ากลม ยามไว้สะเทือนสถานถึงกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้จะมานอนชมเพียงแม้แต่ปลายเส้นผมข้าได้ชมคงนับว่า บุญ ขอบคุณครับ ขอบคุณ นางฟ้าข้างหน้าเวทีด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยครับ ขอดูมงกุฎหน่อย โอ้ยอย่ามาหัวเราะ เสื้อน่ารักมากขอบคุณครับ เอาตังค์ด้วยไม่มีเสียงแล้วอ๋อขอบคุณมาก เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไม่มีเสียงแล้วนึกเพลงไม่ออก หนูจะร้องเพลงอะไรดีล่ะแม่เพลงอะไรนึกเพลงแม่ชอบแม่ชอบหลายเพลง กอดฉันนานๆได้ไหม ขอเพลงหนึ่งนะได้ได้ สอนพระรามด้วยได้ครับอะไรครับ ขอบคุณครับ เอามองกล้องด้วยแม่จ๋า ขอจอยใจก็มาด้วยนะฮะเดี๋ยวจัดให้ คุณลุงเสียไปแล้วคุณอยากเจออะไรอัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณลุงด้วยนะครับ ข้างนี้ดีกว่าเราโหย ขอบคุณครับเอามา
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ